โพสยังไงมีเตรียมท่าโพสมาเปล่า
แม่เริ่มแล้วแม่เริ่ม
ใครสอนอ่ะ
ให้รู้ซะบ้างนะคะว่าได้ใครมาค่ะ เชื่อเลยว่าคุณปิงปองก็ได้ความไวความโพสต์แบบนี้มาจากคุณแม่นะคะ นี่แหละค่ะ DNA จากแม่น้อยอรทัยทองกันทมแน่นอน อย่างที่เห็นบอกให้โพสต์ท่าเดินแบบยังไงอะแม่จัดให้หมดค่ะ ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกที่คุณปิงปองเผยว่าพาคุณแม่ออกงานอีเวนต์และโดนสื่อรุมค่ะ แต่มากไปกว่านั้นก็คืองานนี้คือ Aging Thailand International Day of Older Person 2024 นะคะ ภายใต้คอนเซปต์วัยเก๋าไม่เก่าเลย เป็นกิจกรรมรองรับสังคมไทย ที่ในอนาคตจะเป็นสังคมผู้สูงอายุแน่นอนค่ะ ซึ่งแม่น้อยของคุณปิงปองเผยว่าตอนนี้อายุ 73 ปีแล้ว สิ่งสำคัญที่ต้องใส่ใจคือเรื่องสุขภาพ แม่น้อยบอกว่านอกจากเรื่องของการออกกำลังกายแล้วต้องกินอะไรที่มันมีประโยชน์ด้วย เรื่องของสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีในตอนนี้ก็คือ มีลูกนี่แหละ เห็นแล้วก็ขำอารมณ์ดีอยู่กัน2คนนะคะ เห็นแล้วชีวิตไม่เครียด แต่พอสุขภาพคุณแม่ดีแข็งแรงแบบไม่ต้องห่วงค่ะ กลายเป็นว่าตอนนี้คุณแม่ห่วงคุณลูกแทนนะคะ อยากให้ใส่ใจเรื่องการกินการออกกำลังกายให้มากกว่านี้ เพราะว่าลูกก็ขยันเกินทำแต่งานค่ะ
ก็ห่วงเขาที่สุดอะ
แม่ห่วงอะไรลูกบ้างครับ
ก็ห่วงอย่าให้เขานอนดึก ให้เขารีบมานอนบ้าน เพราะเช้าต้องเตรียมงานใช่ไหมก็ให้นอนหัวค่ำหน่อย แต่เขานอนสว่างค่ะ
<laughs> คือยายน้อยเขามีระเบียบวินัยมาก ถึงเขาจะวัยเก่าอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาไม่แหล่กู่อ่ะ คือเขาเนี่ยคนวัยอายุ 73 นะ แต่ยังเดินได้ ยังเดินไปปากซอย ยังวิ่งเช้า แล้วก็ตอนเย็นถ้าไม่ได้ทำอะไร เขาก็จะไปเดินในหมู่บ้าน เราเนี่ยไม่เดิน
ที่ต้องเข้านอนรุ่งเช้าตลอดนะคะ คุณปิงปองบอกมันมีเหตุผลอยู่ค่ะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยก็คิดงานไปเรื่อยๆนะดึกๆแบบนี้ค่ะ อย่างก่อนมางานนี้ใช้เวลาตัดชุดให้กับตัวเองแล้วก็คุณแม่ด้วย ก็คือชุดที่เห็นกันอยู่นี่แหละนะคะ โดยปิงปองก็เล่าถึงความภูมิใจค่ะที่ได้ตัดเย็บชุดนี้ให้คุณแม่ เพราะคุณแม่เนี่ยชมตลอดทางเลยว่าชุดนี้ลูกฉันตัดสวยภูมิใจค่ะ
อันนี้ไม่ต้องสืบจ้ะก็เอา
ซึ่งปิงปองก็เล่าถึงที่มาของชุดนี้นะคะ ว่าทำมาจากเศษผ้าที่เหลือใช้จากที่ตัดเย็บเลียนแบบชุดของน้องลิซ่าละค่ะ ลุคที่ไปร่วมงาน MTV Video Music นะคะ ผสมกับผ้าที่ซื้อมาในราคาย่อมเยาค่ะ ซึ่งผ้าลายดอกที่ทุกคนเห็นก็มาจากมุ้งด้วยนะคะ เพราะปิงปองเผยว่าเวลาไปเดินซื้อของเห็นผ้าลายไหนสวยเนี่ยจะซื้อเก็บไว้ตลอด เป็นการเตรียมความพร้อม หากงานไหนเร่งด่วนเนี่ยก็จะต้องมีชุดใส่แน่นอนค่ะ
สวยจ้าวันนี้จ้า
ก็อย่างที่บอก